ก็ถึง
ใจเย็น
ก็ถึงแล้วก็ถึงแล้วก็ถึงสนามแล้วก็ถึงแล้ว6 โมงแล้วเลยดิ ไม่ทันแน่เลย หายแล้วอ๋อลืมไป7 โมง กูเปลี่ยนราคาเองเนี่ยหัวหน้า ไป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 เร็วๆโอ้ ไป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  เวลามาไปเร็วซะด้วยดิห่านี่ แถวบางมอ เอากูก็มาที่นี่อีกไอ้สัส วางน้ำมันกูอีห่านี่
ฝากไม่ขึ้นรถต่ออาจารย์อะไรเนี่ย
เอานี้ดีกว่า ไม่ไม่ไม่แล้ว เอา ถึงแล้วเหรอ ถ้าถึงแล้วมั้ง
ดอกเริ่ม
ที่ไหนวะ
โอเค
สนามบิน เราเปลี่ยนเรื่องดีกว่ามาเปลี่ยนเรื่อง เอากูเปลี่ยนเรื่องดีกว่า กูเปลี่ยนเรื่องว่าไปเที่ยว <laughs> กูเปลี่ยนเรื่องว่าไปเที่ยวมา เอ้ยกูขอยืนรักหนึ่งวันละกัน เมื่อยชิบหาย เฮ้ยมันหนาวเกินกูตายกูตายกูตาย เฮ้ยมันหนาวมากมันหนาวมันหนาวมันหนาวอ่ะโอ้ยยิ่งร้อนแล้วโอ้โหอากาศยิ่งร้อนแล้วอะไปชมวิวซะหน่อย เฮ้ยขอโทษ เฮ้ยขอโทษ ถึงสนามฟุตบอลสักที
โอ้เนี่ย
นี่นี่นี่ ตัดไปที่ตอนเล่นเสร็จ เอ้ย เรียนเสร็จแล้ว ครบแปดข้าวน้องแล้ว หาที่สถานรถบัสดีกว่า รถบัส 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 รถบัสอยู่ไหน รถบัสอยู่นี่หรือไง รถบัสอยู่นี่หรือไง ไง ไง รถบัส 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 รถบัสอยู่ไหน อยู่ไหน รถบัสผมขอไปด้วย รถบัสผมขอไปด้วย กระโดดน้ำสวย กระโดดได้สวย เราอยู่ตรงไหนน่ะ สนามบิน ฮะ เราอยู่สนามบินท่าเรือ โอ้โน มันอยู่ท่าเรือ สนามบิน เขาอยู่สนามบินนะ อีกอันหนึ่ง แล้วเราสนามบินไกล เดี๋ยวคนแม่ง
อะไรนะ
แม่งไม่มีดูแต่งเลยอะ
อะไรนะ เกิดอะไรขึ้น
ไปป่าไปไฟฟ้าบินบอบิเว เออ มันอยู่ใกล้ทะเลเนี่ย สนามบินทะเลเนี่ย กูรำคาญ กูรำคาญ
ฮะ
พี่ฟี่ จัดไปที่ตอนรถบัสมา ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว เฮ้ย ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว มา เราเป็น 24 ชั่วโมงแล้ว ว้าว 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 ดูอยู่ว่าเนี่ย รถบัสมานานขนาดนี้ เออ เดี๋ยวได้ดูรถบัสกันนะครับทุกคน นี่ นี่ ดีกันใกล้แล้ว มันใกล้แล้ว มันพูดเมียว เมียว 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 มันตาทางไหนวะ มาแล้ว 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 รถดั้งเดิมเลย รถดั้งเดิมเลยอะ รถดั้งเดิมเลย เดี๋ยวดูมันบายบายนะ มันดู มันแก๊ก สวัสดีผู้โดยสาร วันนี้มาเข้า เรายืนไม่เป็นอะไร เรายืนไม่เป็นอะไร เนี่ย รถดั้งเดิมเลย ตรงด้านเดิมเหมือนกัน อันนี้ไม่ใช่คนนะ มอด มอด มันเป็นมอด <laughs> ไม่ใช่คน เนี่ย สามารถออกไปไม่ได้ ไปภูเก็ตค่ะ ไปภูเก็ต <laughs> ไปภูเก็ตนะคะ ภูเก็ต ภูเก็ตนะคะ ใช่ค่ะ ไปบ้านกูค่ะ มาเถอะค่ะ เอาเถอะไหมคะ ไหมคะ บอกนะคะ ชวนเพื่อนไปเลย ไม่เอาค่ะ ควาย ยกมือไหม ยกมือ ยกมือไหม ยกมือแหละ เอาตัวไปจากที่เสาไฟอะค่ะ ยกมือ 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 <laughs> อยากไปอยู่ ยก แดด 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 คนดั้งเดิมเลยเหรอคะ เนี่ย ใช่ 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 ดูดั้งเดิมด้วย <laughs> สีดั้งเดิม กะเทยค่ะ ไม่ไปด้วยนะ เมื่อไหร่มันจะถึงแล้วเนี่ย ภาษาข้าวข้างหน้านะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กระดอกกาออกเหรอ กาออกเหรอ กาออกไปทะเลเหรอ กาออกเหรอ กาออกหรือเปล่าวะ อันนี้ไม่ใช่ที่ศาลเรานะครับ ไม่ใช่ครับ อย่างกครับ แซะค่ะหน่อย แซะ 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 <laughs> นี่ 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 <laughs> ติ๊งต็อกยูนิเวิร์ส <laughs> พี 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 ที่จอดรถอะไรอ่ะ นี่สถานที่อะไรอ่ะ วัด เป็นนาฬิกาเลยอ่ะ เว้นออฟเฟอร์เหรอ เฮ้ย อะไรสถานี ตัดภาพไปใกล้ นี่ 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 ขออยู่นี่ เฮ้ย เฮ้ย ขออยู่นี่ ขอไปนี่ ขอเล่นสนุก ขอไปสวนเล่น สวน คนนะ คนเล่นสวน สวนเมื่อกี้อะค่ะ ขอไปสวนเล่นเมื่อกี้นะคะ โทษค่ะ ในสวนเล่นเมื่อกี้เนี่ย วู้ สวนสนุก ว้าว เล่นแต้มดีกว่า พูดคุย
ไม่เปิดแล้วลูก
ยินดีต้อนรับสู่ตลาด มีไอเทมให้ซื้อและเกมสนุกสนุกที่ให้คุณเคยติดบูธอุปกรณ์ของคุณพร้อมเล่นหรือยัง
ทำไมอ้าปากแล้วมันหายอ่ะ เวลาอ้าปากแล้วแบบ
โอเค ปะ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 
จะง่ามอ่ะ มันหายอ่ะ
ช่างกูเหล็กกันหน่อย เหล็กชิบหาย ซึ่งที่สนุกไหนวะ ผมเล่นอะไรวะ นี่ตลาดเหรอ ไอ้ยายกระเทย ยินดีต้อนรับสู่ลาวิสา ฉันสามารถช่วยคุณได้อัปเกรดอุปกรณ์ของคุณหรือเปล่า แลกเปลี่ยนเคยติดของคุณเป็นสิ่งได้ดีๆ ได้ ไปร้าน
เออ อาบน้ำ อาบน้ำไว้ไม่รู้ แบบอยู่ข้างล่าง
เสร็จ พอแค่นี้ครับคน บ๊ายบาย